สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 64 สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน สดล กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชวนติดตามปรากฏการณ์ฝนดาวตกเพอร์เซอิดส์ หรือที่มักเรียกกันว่า ฝนดาวตกวันแม่ มีศูนย์กลางการกระจายอยู่ในกลุ่มดาวเพอร์เซอุส บริเวณทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือ คืนวันที่ 12 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณ 23.00 น.จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะคะ สำหรับปีนี้คาดว่าจะมีอัตราการตกเฉลี่ยสูงสุด 110 ดวงต่อชั่วโมงนะคะ ในช่วงเช้ามืดวันที่ 13 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณ 2.00 น.ช่วงเวลาดังกล่าว ปราศจากแสงจันทร์รบกวน เหมาะแก่การสังเกตฝนดาวตกครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะ แนะนำสถานที่ชมให้อยู่ในที่ห่างจากเมือง หรือบริเวณที่มืดสนิท ปราศจากแสงรบกวนนะคะ สำหรับวิธีการสังเกตฝนดาวตกที่ดีที่สุดคือ นอนชมด้วยตาเปล่านะคะ ตามทิศทางการกระจายตัวของฝนดาวตก หากฟ้าใสไร้ฝนสามารถชมความสวยงามของฝนดาวตกเพอร์เซอิดส์ได้ทั่วประเทศนะคะ ฝนดาวตกเพอร์เซอิดส์เป็นฝนดาวตกที่มีความสว่างเป็นอันดับสองรองจากฝนดาวตกลีโอนิด สามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 24 สิงหาคมของทุกปีค่ะ มีสีสันสวยงาม เกิดจากเศษฝุ่นละอองที่ดาวหางสวิฟต์ทัตเทิลเหลือทิ้งไว้ในวงโคจรเมื่อโลกโคจรตัดผ่านเข้าไปในบริเวณที่มีเศษฝุ่นดังกล่าวนะคะ จะดึงดูดเศษฝุ่นเหล่านี้เข้ามาในชั้นบรรยากาศ เกิดการลุกไหม้เป็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้าค่ะ